สวัสดีครับชาว Moviegoer ทุกท่าน ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง 1,000 Subscribers แล้วนะครับ เย้ คือก็ดีใจอยู่คนเดียวแหละเพราะทำเองถูกไหม ก็นั่นแหละครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน เพราะว่าขอบคุณทุกๆคนมากๆที่มาติดตามดูวิดีโอรีวิวไร้สาระที่มายืนพูดกับ background สีขาวอยู่ทุกวันเนี่ยนะฮะ ก็ ขอบคุณจริงๆครับ ถ้าเกิดไม่มี 1,000 คนนี้ ผมก็คงไม่ได้เดินหน้าต่อถูกไหม ก็จะไม่มี 2,000 ไม่มี 3,000 ไม่มี 4,000 เพราะฉะนั้นว่าเพื่อนๆก็จงภูมิใจนะครับว่าเป็น 1,000 แรกของ Channel เผื่อวันหนึ่งผมดังขึ้นมามีเป็นหมื่นเป็นแสน Subscriber จะได้เอาไปโม้ได้นะครับ <laughs> จะมีวันนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าก็นะ ก็มีที่อยากจะพูดอีกก็คือ ผมก็จะพยายามพัฒนาวิดีโอพัฒนาฝีมือในการรีวิวอะไรอย่างนี้ให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นได้ไม่กี่เดือนเอง ก็ยังต้องทำอะไรอีกเยอะแหละ ผมก็รู้ตัวนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรแนะนำมีอะไรอยากจะพูด มีอะไรอยากจะบอกผมเนี่ย ก็บอกได้ในคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับ ผมก็อยากจะฟังความคิดเห็น อยากจะได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากเพื่อนๆด้วย ผมก็สนุกนะครับ เวลาอ่านคอมเมนต์ ก็เหมือนเราได้คุยกันจริงๆอะเนาะ เหมือนเรารู้จักกันทั้งๆที่เราไม่เคยเจอหน้ากันอะไรเงี้ย ก็เรียกว่าเป็นพลังของโซเชียลมีเดียนะครับ ก็นั่นแหละ อยากให้เพื่อนๆมาเป็นเหมือน community อะไรเงี้ย ตอนนี้มันอาจจะยังเล็กอยู่เพราะว่ามันเพิ่ง1,000คนใช่ไหม แต่ผมก็ตั้งใจว่าสักวันหนึ่งผมก็จะสร้างให้ไอ้ Moviegoer Page จ๊อกจ่อยของผมเนี่ยให้มันดูใหญ่ขึ้น ก็ไม่รู้ใช้เวลาเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็จะพยายามเต็มที่นะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณจริง ๆ ที่มาดูรีวิวของผมนะครับ ก็จะทำต่อไปสัญญาแน่นอนว่าจะไม่เลิกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับอังกฤษแล้วอาจจะความถี่ในการทำวิดีโอเนี่ยอาจจะน้อยลงเพราะว่าเดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามทำออกมาให้เรื่อยๆ แล้วก็ให้ทุกคนได้ดูกัน ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย